ตามรอยเที่ยวของน้องลิซ่าไปกับเพื่อนและก็พี่ manager ของเธอ ช่วงวันหยุดพักเบรกเล่นคอนเสิร์ตในอเมริกาค่ะ น้องลิซ่าเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างนะ เราตามไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดนะคะ Destiny Rogers เจ้าถิ่นเพื่อนซี้ของน้องลิซ่าที่พักอาศัยอยู่ใน แอล เอ ค่ะ มีการออกมาโพสต์คลิปนะคะ ว่าได้ชวนกันไปดูคอนเสิร์ต It's All a Blur ของ Drake ค่ะ ซึ่งก็เป็นเจ้าพ่อเพลงแรปชื่อดังใช่ไหมซึ่งเจ้าตัวค่ะก็เคยมีการชื่นชมน้องลิซ่าออกมาด้วยเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ค่ะเจ้าตัวจะรู้หรือยังนะว่าน้องลิซ่าค่ะตามไปดูคอนเสิร์ตของเขามาอีกด้วย ซึ่งคอนเสิร์ตค่ะจัดขึ้นที่ The Kia Forum ในเมืองอิงเกิลวูดแคลิฟอร์เนีย เรียกว่าก็เป็นมิตรภาพที่น่ารักมากๆนะคะน้องลิซ่ากับ Destiny เนี่ยคือพอมีเวลาก็จะชวนกันเที่ยวตลอดเลยเนาะ ทั้งตอนที่ตอนนั้น Destiny Rogers ค่ะตามไปดูคอนเสิร์ต Blackpink ที่ญี่ปุ่นค่ะ ว่างเนี่ยก็ออกไปเดินเล่นชิลๆด้วยกันมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาคราวนี้ค่ะมีการชวนกันไปดูคอนเสิร์ตน้องลิซ่าก็คือมีการโชว์ skill dance ชิลๆค่ะอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ น่ารักดีค่ะ วัยรุ่นอเมริกันท่านหนึ่งกันเลยทีเดียวเนาะ ส่วนอีกอันค่ะก็เป็นโพสต์ของพี่ manager วันแต่ค่ะ เห็นมีการมาโพสต์เมื่อวานเหมือนกันค่ะ ว่าไปเที่ยวที่ Colorado River ใน las vegas มาด้วย ซึ่งแม่น้ำโคโลราโดนะคะก็เป็นแม่น้ำสายที่ยาวเป็นอันดับที่ หก ของอเมริกา มีความยาวกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ไมล์ มันเลื้อยผ่านทั้งหมดเนี่ยเก้ารัฐ ทั้งเม็กซิโก แล้วก็ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกาค่ะ เป็นแม่น้ำที่ขึ้นชื่อเรื่องหุบเขาว่าสวยงาม แล้วก็มีกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก มีอุทยานแห่งชาติถึง สิบเอ็ด แห่งริมฝั่งแม่น้ำอีกด้วยนะคะ เป็นสถานที่ที่สวยงาม นักท่องเที่ยวค่ะจะชอบไปทำกิจกรรมกัน ทั้งล่องแก่ง พายเรือคายัก ขับรถ เอ ที วี นั่งฮอชมวิวอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้ค่ะว่าน้องลิซ่าไปทำกิจกรรมทั้งหมดมานี้ด้วยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คือมีที่บินไป แอล เอ ก่อนล่วงหน้าเพื่อนๆค่ะ ทั้งๆที่ตอนนี้พี่ซูกับโรเซ่เนี่ยยังอยู่ที่นิวยอร์กอยู่เลยนะ คงเพราะว่าน่าจะจะไปเที่ยวที่นั่นนั่นเองนะคะ อ่ะ บรรยากาศแต่ละที่ก็คือดีมากๆเลยค่ะ แอดก็เอาตามรอยเนาะคนใกล้ชิดของน้องลิซ่าที่เปิดเผยออกมานะคะ เอามาฝากให้ดูกันแล้วกันนะคะ ก็บรรยากาศค่ะก็ประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า